แล้วมึงจะไปไหนกันสองคนอะตั้ง2 ชั่วโมงอะ
ไปนวดฝ่าเท้ามั้ง เวลาเหลือก็จะนวดหน้าไอ้สัตว์คุยกันอยู่ได้ บาดทะยักจะตัดขั้วหัวใจกูอยู่แล้วเดี๋ยวแม่งโดนกูทั้งคู่อะไป
หมอครับ หมอ หมอ หมอช่วยเพื่อนผมด้วยครับหมอ
เข้ามาดิเข้ามาเลยเข้ามา
ไปเถอะ ไปเถอะ ไปเร็ว
จะไปไหนแล้วกูพามาหาหมอเนี่ย
ไอ้เปียก มึงพากูมาหาคนตาบอดอะ
เอาหน้าเขาอาจจะมีเคส
กูน่ะอาจจะมีเคราะห์
หมอคือเพื่อนผมนะ
โย หรือว่าแม่เองว่าก็รู้เอามือมา เป็นหวักนิดหน่อยเอง
หมอเพื่อนกูถูกแทงมานะ
ฮะถูกแทงถูกแทงตรงไหน อ๋ออยู่นี่เองโอ้โหแน่นซะด้วยเดี๋ยวว่าลึงออกให้
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยดึงเลือดมันก็ไหลหมดตัวดิ
โธ่ไอ้แปะยิงถ้าวัวไม่ลึงอ่ะมีดมันไปตัดขั้วหัวใจตายจะทำยังไงดึงออก
หมอถ้าเพื่อนกูตายมึงรับผิดชอบชีวิตเพื่อนกูได้ไหม
ทุยและถ้ามึงตายมึงรับผิดชอบแทนกูได้ไหม
มึงเชื่อหมอสิวะ
ดึงออก
โอ๊ย
เอาออก
จะเอาออก
เอาออก
กูไม่ให้มึงเอาออก
กูจะเอาออก
เฮ้ย เฮ้ยดึงเข้าดึงออกอีพายมึงสองคนไปตกลงกันก่อนกูรอได้
เห็นไหมไอ้หน้าส่งตีมึงเก่งนักมึงไปเป็นหมอมากูไปเป็นคนไข้ใช่ไหม
ไม่รู้
เห็นไหมเพื่อนมึงบอกว่าใช่เลย
เออมึงจะเอาอะไรก็ทำ
ไล่